มาแต่งหน้ากันค่ะ ด้วยแป้งนพเก้านะคะเนาะ ตัวนี้เองจะทำรองพื้นด้วยแป้งนพเก้านะคะ เราก็ขูดนะคะ แป้งนพเก้าของเราเนี่ย ใส่ตลับอีกตลับหนึ่งนะคะเนาะตัวนี้นะคะ ใส่ตลับนี้นะคะ แล้วก็ใส่เซรั่มตัวนี้นะคะ เซรั่มของนพเก้าเรานี้นะคะ นะคะ ใส่ไปแล้วเราก็ผสม ผสมค่ะ ผสมทำเป็นครีมรองพื้นนะคะ นี่ก็มา ทีนี้เราได้เราได้แล้วเราก็มาเลยค่ะ รองพื้นหน้าเราเลยนะคะนะนี่ค่ะ เป็นการบำรุงก่อนนะคะ เป็นการบำรุงหน้าเรานะคะ เราใช้มือนี้แหละค่ะในการเกลี่ยนะคะเนาะ ไม่ง่าย นี่ค่ะ ใช้มือของเรานี่แหละเกลี่ยค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหม เห็นถึงความแตกต่างไหมคะ เมื่อสักครู่นี้ กับตอนนี้นะคะ นี่ค่ะ เนาะเกลี่ยให้ทั่วๆนะคะ นะคะ ทีนี้เราก็มาลงอีกรอบหนึ่งนะคะ เนี่ย ถ้าจะลงอีกรอบก็คือต้องรอให้เขาแบบหมาดๆก่อนนะคะ นี่เขาหมาดแล้ว แล้วเราก็ใส่แป้งลงไปอีกนิดนึงนะคะ เพื่อให้เนื้อเซรั่มออกเป็นเนื้อครีมนะคะเนาะ นี่ค่ะ เราใส่เนื้อแป้งไปอีกนิดนึงนะคะ แล้วก็ผสมอีกนะคะเนาะ นี่ค่ะ ผสมเพื่อให้เนื้อแป้งนะคะ แบบเขาหนืดขึ้นนะคะ เราจะทำเป็นครีมรองพื้น เราต้องใช้สองรอบนะคะ เราต้องใช้สองรอบนะคะ อ่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เนื้อครีมก็จะนี่ค่ะ นะ ทีนี้มันก็จะทำให้คุณนะคะ แต่งหน้านะคะ ติดทนนานนะคะ ก็เกลี่ยอีกเหมือนเดิมค่ะ นะคะ เกลี่ยอีกเหมือนเดิมค่ะ เห็นไหมคะ หน้าของเราจะเนียนดีนะ เนียนเรียบมากยิ่งขึ้นนะคะ เนี่ย เนี่ยค่ะ นะคะ นี่ค่ะ เราเกลี่ยแบบนี้นะคะ นะคะ เกลี่ยขึ้นนะคะ อย่าเกลี่ยลงนะคะ เกลี่ยขึ้นค่ะค่ะ ถ้าเกลี่ยลงแล้วหน้าคุณจะยับนะคะ คุณค่ะ นะ อืม เนี่ยเห็นไหมคะ เห็นความแตกต่างไหมเนี่ย ดูสิ นะคะ หน้าผาก นี่ค่ะ ทำแบบเรียวๆเลยนะคะเนี่ย นี่ค่ะ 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 หน้าเรานะคะ ใช้แป้งพับนพเก้านะคะ ทีนี้เราก็มาแต่งหน้ากันเนาะ ตัวนี้เองนะคะ ใช้ลิปของนพเก้านี่แหละค่ะ เราทาแป้งเสร็จแล้วนะคะ ทีนี้ตัวหนิงเองนะคะ ผสมนะคะ ผสมอ่าลิปของนพเก้านะคะ ผสมใส่ในนี้ไว้นะคะ ผสมแปดแปดแปดนะคะ แปดแปดแปดกับเจ็ดเจ็ดเจ็ด สองตลับสองอันนี้นะคะนะนี่ค่ะของนพเก้านี่นะคะนะผสมไว้ในนี้ค่ะนะคะเนาะแล้วเราก็นี่ค่ะนะอืมมาแต่งหน้ากันแบบง่ายๆสบายๆของสไตล์สาวนพเก้านะคะเนาะนี่ค่ะนะคะเนาะเออนี่แล้วก็ปัดด้วยแปรงนี่แหละค่ะเพื่อจะให้เขาดูอ่าละมุนนะคะเพื่อนๆค่ะเนาะเนาะเขาจะได้ละมุนนะคะหน้าเราจะได้ละมุนมากยิ่งขึ้นเห็นไหมคะคุณเห็นถึงความแตกต่างไหมใช้เจ็ดเจ็ดเจ็ดกับแปดแปดแปดนะคะผสมกันนะคะเนาะเออเนี่ยนะคะหน้าเราก็จะมุนแล้วค่ะและทีนี้เราก็เปลือกตาเราด้วยนะคะนะอืมมือเรานี่แหละค่ะดีที่สุดนะคะมือเรานี่แหละนะคะเนาะเออหน้าเราจะได้สัมผัสกับอ่าแบบไม่ไม่โดนทำลายมากนะคะเนาะเออนี่ค่ะนี่ค่ะนะคะนี่ค่ะคุณง่ายไหมล่ะคะนี่ค่ะเราได้แล้วนะคะเราได้แล้วทีนี้เราทำโครงหน้าโครงหน้าหนึ่งจะใช้เก้าเก้าเก้านะคะเก้าเก้าเก้าในการทำโครงหน้านะคะเนาะเออนี่ค่ะอ่าก็มองหาเก้าเก้าเก้าอยู่นะคะเก้าเก้าเก้านะคะในการทำจมูกนะคะเนาะเออเนี่ยค่ะนะนี่ค่ะในการไฮไลท์จมูกนะคะนี่ค่ะคุณคอยดูนะทีนี้จมูกนะคะแล้วก็ถูแล้วก็วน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 นะคะเพื่อนจับวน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 นะนี่ค่ะวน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 นะคะคุณขาวนวนนะนี่ค่ะคุณเห็นไหมคุณก็จะมีสันจมูกแล้วนะคะอ่ะปีกเก็บปีกนิดนึงนะคะอืมนี่คือการแต่งหน้าของของแม่บ้านสไตล์อ่านพเก้านะคะเนาะเราง่ายๆแล้วค่ะเนาะอ่ะถ้าแก้มก็คุณยังไม่พอก็คุณก็เติมไปอีกนะคะแล้วคุณก็ปัดนะคะเออเปิดปัดเพื่อเข้าให้ละมุนปัดขึ้นนะคะตรงโหนกแก้มนะคะเนาะช่วงโหนกแก้มของคุณสองข้างนี้นะคะนะเออแล้วก็ทีนี้แล้วคุณก็นะคะมานี่ค่ะนะคะอ่ะเดี๋ยวตลับนี้สิคะเนาะเออนี่ค่ะนะ <laughs> แล้วเราก็มานี่ค่ะคุณก็ต้องมานะคะเนาะใช้แป้งของเราวนๆอีกรอบนึงนะคะนะคะเนาะเออนี่ค่ะเห็นไหมการแต่งหน้าแค่นี้ก็เสร็จแล้วสำหรับสาวนพเก้านะคะเนาะเออแล้วทีนี้คุณก็เขียนคิ้วนะคะเขียนคิ้วนะคะเพื่อนๆค่ะเนาะแต่นพเก้าของเราไม่ไม่มีรีสอร์ทเขียนคิ้วนะคะเออแล้วก็เนี่ยเห็นไหมคะคุณได้แล้วค่ะนะแล้วคุณก็มาเขียนคิ้วหน่อยแล้วก็เติมปาก เอามาค่ะเนาะค่ะ เรามาใช้แป้งของนพเก้าวนนะคะ พอเรา นั่นแล้วเราก็ใช้วนค่ะนะคะเนาะเออเนี่ยค่ะ ค่ะ เขาปอกๆหน่อยนะคะ อืมนี่ค่ะ เราวนเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ เพื่อวนให้เขาเกิดความละมุนเกิดขึ้นสำหรับใบหน้าของเรานะคะนี่ค่ะ พอเราวนเสร็จนะคะ ด้วยแป้งนพเก้าของเราเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราก็มาเติมปากใช่ไหมคะหรือจะเติมปากเติมคิ้วก่อนก็ได้นะคะหนิงเติมปากก่อนนะคะ จะได้ดูสวยขึ้นนะคะหนิงเติมด้วย สี่ ซี ซี ค่ะ นี่คะพอเราเติมปากไปมันก็จะทำให้เราดูสวยขึ้นทีนี้เราก็มาเขียนคิ้วเติมคิ้วหน่อยนะคะเนาะนี่ค่ะเติมคิ้วหน่อยนะคะ คิ้วหนิงอ่ะ อ่า ทำคิ้วไว้แล้วนะคะ เออก็คือว้ยรวยรวยหักเลยนะคะ เพื่อนค่ะ นะคะ มาทีนี้เรามาเขียนคิ้วกันนะคะ เราทาปากเราได้ปากแล้วเนาะเราได้ปากแล้วเราก็มาเขียนคิ้วกันค่ะ นี่ค่ะนะคะ เออ แล้วก็แปรงคิ้วหน่อยนะคะแปรงคิ้วหน่อยนะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ สวยด้วย อ่าง่ายๆสบายๆด้วย ผลิตภัณฑ์นะคะในบ้านนพเก้าของเรานี่แหละค่ะนะคะไม่ว่าจะเป็นลิป นี่จะเป็นลิปแท่งนะคะลิปจุ่มนะคะลิปจุ่มนี่ค่ะนะคะเออถือยากแล้วนะคะอ่ะลิปแท่งวางก่อนหนึ่งอันนะคะนี่ค่ะลิปจุ่มนะคะคุณค่ะลิปจุ่มนะคะเออนะคะแล้วก็ตามด้วยแป้งพับนพเก้าแค่นี้ค่ะก็ทำให้สวยได้แล้วนะคะเนาะถ้าใครสนใจสินค้านพเก้านะคะผลิตภัณฑ์นะคะแต่งหน้านะคะไม่ว่าจะเป็นแป้งพับนะคะแป้งพับหกร้อยเก้าสิบบาทนะคะลิปจุ่มของเราสี่ร้อยเก้าสิบนะคะลิปแท่งของเรานะคะห้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะถ้าใครสนใจก็สอบถามได้นะคะชุดนี้ชุดแห่งความสวยค่ะเนาะแล้วก็ใช้เซรั่มนะคะเซรั่มน้ำอ่า ที่เรานะคะเซรั่มน้ำมันดอกกุหลาบตัวนี้นะคะผสมแป้งพับของเราทำเป็นครีมรองพื้นค่ะการแต่งหน้าก็ง่ายสำหรับทุกคนแล้วนะคะเนาะใครสนใจก็สามารถสอบถามมาได้นะคะนี่คือเซรั่มขวดละสี่ร้อยเก้าสิบบาทนะคะเพื่อนๆค่ะนะคะแป้งหกร้อยเก้าสิบมีธนาคารใบบัวบกโปรตีนใหม่ผสมอยู่ในนี้เรียบร้อยแล้วค่ะเนาะธรรมชาติล้วนๆนะคะคุณสวยด้วยธรรมชาตินะคะนะ สนใจสอบถามได้ค่ะ